ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดบ้านอาย ทำบุญปิดทององค์พระมาลัยก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน
เสริมบุญเก่าสร้างบุญใหม่ร่วมงานใหญ่ได้บุญกุศลแรงกล้า ขอเชิญเที่ยวงานนมัสการองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทอำเภอพนมไพรวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ณวัดกลางอุดมเวทอำเภอพนมไพรร่วมทำบุญสร้างกุศลปิดทองไหว้พระนมัสการองค์พระมหาธาตุปิดทองรูปเหมือนหลวงปู่เมาหลวงปู่ทาลีหลวงปู่นรินทร์ตักบาตรพระอรหันต์ร้อยแปดใส่บาตรพระมาลัยก่อเจดีย์ทรายประทายข้าวเปลือกยกพระสิงห์ทายทำนายโชคลาภวาสนาร่วมบริจาคลงศพลุ้นรับรางวัลกับพระอบทองพาโชค ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ชมหมอลำคณะประถมบันเทิงศิลป์
ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนาต้นเดือนกุมภามีนาเมษายนคิดฮอดวันใจคนจน
ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เบิ่งหมอลำวงใหญ่คณะระเบียบวาทศิลป์
ขอโอกาสกับเธออีกหน่อยได้ไหมให้เวลาของหัวใจของอายได้หายใจต่อ ขอเวลาหน่อยขอทดเวลาได้บ่ใจอายนี่น้องอยากขอให้
ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ดูหมอลำมาตรฐานอีสานนครศรี
งานดอกไฟเมืองเลยเราได้เจอกันฝากสัมพันธ์รักแน่ ยังจำได้ไหมแฟน
ทุกคืนทุกคณะปะทะภาพยนตร์จอใหญ่ไทยรุ่งเรืองภาพยนตร์บิ๊กซีเนมา หนังดีหนังดังหนังใหม่หนังไทยจีนอินเดียฝรั่งจากบริษัทผู้สร้างชั้นนำมากมายด้วยระบบฉายเลเซอร์ซิงนอลดิจิตอล เอส ดี Dolby Surround เต็มรูปแบบพลาดไม่ได้ลืมไม่ดีหนึ่งปีมีครั้งเดียวเที่ยวงานนมัสการองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดบ้านอาย ทำบุญปิดทององค์พระมาลัยก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน สาบาน สาบานต่อหน้าหลวงพ่อสาบานต่อหน้าหลวงพ่อสองคนดังจุดเทียนที่ต่อสองคนดังจุดเทียนที่ต่อหวังพรจากคุณหลวงพ่อ จากคุณหลวงพ่อบนบานขอความรักยั่งยืน